ตัวนี้เขาไม่เน้นจ่ายบอลคืนเพื่อนครับ เพราะเขาเน้นจ่ายรถคืนศูนย์ ล่าสุดครับในเกมที่แมนยูเอาชนะเบอร์ลี่เนี่ยเมื่อวันที่ผ่านมา ในระหว่างทางกลับบ้านครับเกาะกลางถนนมันก็อยู่ของมันดีๆครับเฮียรัชฟอร์ดแกก็ขับโรลส์รอยคันละ สามสิบ ล้านไปชนเฉยเลยครับ โอ้โห บอลไม่จ่ายเน้นจ่ายตังค์จริงๆ ก็คือหลังเกมชนะเบอร์ลี่ครับที่แข่งเสร็จสรรพเรียบร้อย รัชฟอร์ดรวมถึงเพื่อนร่วมทีมครับก็นั่งรถบัสจากอาเบอร์ลี่ครับมาถึงแคมป์ฝึก ซึ่งรัชฟอร์ดแกก็จอดรถไว้ที่แคมป์ฝึกนั่นแหละ ก่อนจะขับรถกลับบ้านนะครับพร้อมกับบรูโน่ที่อาจี้หลังมาติดๆซึ่งก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดครับว่าในระหว่างแกขับรถเนี่ยแกหลับในหรือว่าอามองเส้นถนนไม่ชัดเจนก็เสยกลางถนนไปเลยครับเกาะกลางถนนไปเลย ซึ่งจากภาพครับมันก็จะมีพวกรั้วกั้นครับป้ายจราจรอะไรเนี่ยเกลื่อนเต็มถนนรวมถึงตัวถังของรถนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยซึ่งโรลส์รอยคันนี้ครับอย่างที่บอกครับมีมูลค่าถึง สามสิบ ล้านเลยนะครับซึ่งเรื่องรถเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ครับเราเป็นห่วงรัชฟอร์ดดีกว่า ซึ่งรัชฟอร์ดครับหลักๆเลยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงครับคือสภาพจิตใจเพราะแกดูกระวนกระวายมากเลยครับ ดูวิตกกังวลนะนะ ซึ่งพอบรูโน่มาครับเขาก็ให้ความช่วยเหลือในการเรียกรถปฐมพยาบาลครับตำรวจมาแต่ตำรวจไม่ได้มาจับอะไรนะครับ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์กันไปแล้วกันนะครับ เป็นเวรกรรมที่ในสนามเนี่ยมึงไม่ค่อยจ่ายเพื่อน นอกสนามมึงก็เลยจ่ายค่าซ่อมรถซะเลย ซึ่งส่วนใครที่ห่วงพี่แรชฟอร์ดแกจะไม่มีรถขับมึงก็ไม่ต้องห่วงกันนะครับเพราะแค่โรลส์รอยครับแค่รุ่นโรลส์รอยนะแกก็มีถึง สาม คันเน้นๆ ซึ่งคันนี้ก็เป็นโรลส์รอย Black Blade Blade อะไรนะกูอ่านไม่ออกค่ะ สามสิบ ล้านจุกๆครับ ซึ่งต่อมาก็จะเป็นโรลส์รอย Cullinan นะครับมีมูลค่า สิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งคันต่อมาครับก็จะเป็นโรลส์รอย Cullinan Blue Shadow ครับ ยี่สิบสี่ ล้านไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ก็เหมือนแบบขี้ปะติ๋วไปเลยอ่ะแล้วไอ้สามคันเมื่อกี้ครับมันเป็นแค่ตระกูลโรลส์รอยเพราะพี่แกยังมีอีกบึมเลยครับ ทั้งเบนซ์เองครับแลมโบกินี่ครับผมอ่าแล้วก็ล่าสุดครับที่เพิ่งถอยมาก็คือแมคคาเรนครับก็นะพระคุ้มครองก็ดีแล้วนะครับผมก็ขอให้หายไวๆต่อด้านสภาพจิตใจนะผมเรื่องรถผมไม่ได้ห่วงหรอกเพราะแกมีตังค์อยู่แล้ว รวมถึงรถบางคันมันอาจจะไม่ได้แพงมาก หรือว่าอาจจะไม่ได้แพงที่สุด แต่แกอาจจะรักและเป็นรถคู่ใจมากที่สุดก็ได้นะผมใครมีรถจะเข้าใจเลย